สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นอนและโรเบิร์ตจะพาไปเที่ยวกันต่อที่หมู่บ้าน Bishnoi ซึ่งเป็นหมู่บ้านเก่าแก่ในเขตราชสถานของอินเดียเลยนะ โดยเราจะนั่งรถจี๊ปไปกับไกด์ของเราอะซันมันก็จะออกแนว local local หน่อยนะ รับทั้งคนรับทั้งหญ้าขึ้นรถไปเลยจ้า คนขับรถนี่คือตัวหลอกไกด์ของจริงคือคนนี้จ้ามาแล้ว
Morning, namaste.
How are you?
Good morning. Good morning, namaste.
Namaste. <laughs>
พี่ไกด์เขาบอกว่าอยากไปเมืองไทยมากๆ
Oh, you should go. It's very pretty.
I heard it's very pretty. People are very nice. Things are cheap.
Yes. <laughs> My name is Sumitra.
Sumitra.
Yes.
Sumitra is very Indian name.
It's Indian name. <laughs> Everyone saying that.
Sumitra was a queen.
The queen?
Yeah, queen's name was Sumitra.
You see, I am a queen. That's my driver. My husband at the back.
พอมาถึงหมู่บ้านแรกเนี่ยน้องๆก็มาต้อนรับกันใหญ่เลย
Hello.
จากนั้นน้องๆก็พาเราไปชมบ้านกันจ้า เอาจริงๆเด้อพอเห็นบ้านแล้วเนี่ยเอ้า มันไม่เหมือนที่คิดไว้เลยจ้า ดูโมเดิร์นมาก
Oh, this is your kitchen.
ก็คล้ายๆบ้านทั่วไปนะ ไม่ได้ตื่นเต้นมากแต่สิ่งที่ตื่นเต้นก็คือได้กินพุทราอินเดียจ้า
Oh, sure. What is that? เหมือนพุทราบ้านเราโอ้ย for eating. อร่อยไหม
น้องคนสวยในชมผมแล้วก็กิฟต์พี่ตลอดเลย ก็เลยเอาให้เป็นของขวัญก่อนกลับซะเลย จากนั้นเนี่ยเราก็นั่งรถไปอีกหมู่บ้านหนึ่งนะ ไม่ไกลกันมาก เดินมาเจอกระทะใบเบอเริ่มค่ะทุกคน
<gasps> ใหญ่มาก คือนี่คือกระทะสำหรับทำอาหารนะ This one for cooking for 2,000 people.
2,000 people.
หากระทะใบเดียวเลี้ยงคนได้ 2,000 กว่าคนใน1วัน
We don't have this size oven also, so they dig a hole.
อ่าฮะ
Then they put the wet sand inside.
อ่าฮะ
And they make it. Then they just see they have four things to hold it. So four people they keep it.
อือฮึ
Then four people they have a big spoons.
Four people.
Not one person cannot cook.
Four people cooking.
<laughs> Okay, and then they have to.
And the spoons are not made from the iron. There is like the front part is iron,
Uh-huh.
and the rest is like a wood.
The handle is a wood.
Yeah, big, big like bamboo.
เราเดินตามไกด์มาบ้านอีกหลังหนึ่งค่ะคุณ เจ้าของบ้านเนี่ยไม่อยู่มองหากันทั่วเลย
Hello, namaste.
เอ้า อยู่นี่บนหลังคาจ้า
Oh, this is the mud, like a soil.
หลังคาที่เห็นเนี่ยทำมาจากดินและหญ้านะทุกคน อันนี้น่าจะเป็นภูมิปัญญาในสมัยก่อนที่ยังหลงเหลือไว้ให้เห็นอยู่ หลังจากนั้นเนี่ยนอนซีก็ได้รับเกียรติใส่ชุดส่าหรีสดๆเพิ่งหยิบออกมาจากกองผ้ากันเลยทีเดียว มาดูกันว่าจะเป็นยังไงจ้า
Wow.
Just go in front of and remove your veil so you can get what it is.
Oh, very pretty.
จากนั้นไกด์เราก็พาไปดูการปั้นหม้อดินเผาโดยวิธีหมุนแผ่นหินติ้วๆแบบนี้นะ แต่ละประเทศนี่ก็จะมีการหมุนที่แตกต่างกันออกไปเนาะ ต่อด้วยการย้อมผ้าแบบสมัยก่อน ซึ่งผ้าปักแล้วก็พรมต่างๆที่ส่งขายทั่วประเทศอินเดียเนี่ยส่วนใหญ่มาจากเขตราชสถานนี้เลยนะ
Oh, look at this one is very pretty นะ
แถมเรายังได้เข้าไปดูในโรงงานเย็บผ้าด้วยเนี่ย
อันนี้เป็นโรงงาน
ดูดีๆเนี่ยคนเย็บจักรมีแต่ผู้ชายนะ
ที่ทำพวก
ขากลับฝนตกค่ะ พี่เขาต้องลงไปเช็ดเอง เพราะว่าไม่มีที่ปัดน้ำฝนนะ เป็นแบบระบบอัตโนมือจ้ะ กลับมาถึงตัวเมืองจอดปัวยังไม่ทันได้พักเนาะเราก็ต้องแบกเป้ออกเดินทางขึ้นรถไฟไปเมืองต่อไปกันเลยจ้า ส่วนจะเป็นที่ไหนนั้นรอติดตามกันเด้อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องหนอนสีเจอนีเพื่อเป็นกำลังใจให้เราสองคนด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ